สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดีใจจนขาไม่มีแรงสาวถูกหวย6ล้านซื้อเลขบัตรคิวฉีดยาวัคซีนสามีจังหวะดีซื้อยังไงก็ถูกวันที่16ตุลาคมผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่5บ้านโพนิมิตรตำบลห้วยเกิงอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีหลังจากทราบว่ามีคนโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เมื่อไปถึงพบกับนางสาวสมพิษจันทรจรอายุ38ปีสาวผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่1หมายเลข386372งวดประจำวันที่16ตุลาคมจำนวน1ใบได้รับเงิน6ล้านบาทซึ่งกำลังนั่งอยู่กับครอบครัวและญาติพี่น้องที่มาแสดงความยินดีหลังจากเดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.กุมภวาปีนางสาวสมพิษเปิดเผยว่าครอบครัวตนมีอาชีพรับจ้างทั่วไปโดยซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าขายเร่ที่โรงพยาบาลกุมภวาปีช่วงเช้าวันที่12ตุลาคมที่ผ่านมาขณะนั่งรอรับบัตรคิวฉีดยาวัคซีนให้กับสามีของตนที่มาฉีดวัคซีนแทนสามีของยายสมเนื่องจากสามีของยายสมสละสิทธิ์เพราะร่างกายยังไม่พร้อมจากนั้นยายสมก็นำบัตรคิวหมายเลข327มายื่นให้ตนเป็นขณะเดียวกันที่ได้มีแม่ค้าลอตเตอรี่เดินถือแผงมาให้เลือกซื้อตนจึงบอกแม่ค้าให้หาหมายเลข327แต่ในแผงมีแต่372ใบเดียวตนจึงตัดสินใจซื้อเพื่อจะมีโชคเหมือนกับคนอื่นที่ซื้อหมายเลขบัตรคิวฉีดวัคซีนหลังจากสามีฉีดวัคซีนแล้วก็พากันเดินทางกลับบ้านนางสาวสมพิษกล่าวต่อว่าจนช่วงบ่ายได้มีการประกาศผลรางวัลที่1ตนและครอบครัวก็นั่งลุ้นอยู่หน้าจอทีวีปรากฏว่าลอตเตอรี่ที่ตนซื้อมาถูกรางวัลที่1รู้สึกดีใจจนร้องลั่นบ้านจนขาสั่นอ่อนไม่มีแรงก่อนโทรศัพท์ไปบอกสามีที่ทำงานอยู่นอกจากนี้ก่อนที่ตนจะซื้อลอตเตอรี่ใบนี้ตนฝันเห็นหลวงพี่ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดประจำหมู่บ้านจึงนำเรื่องราวไปเล่าให้แม่สามีฟังและบอกตนว่าฝันดีเนื่องจากฝันเห็นพระสงฆ์จึงตีเป็นเลข7และพระก็ถือศีล227ข้อแต่ไม่ได้คิดอะไรจนมาได้บัตรคิวฉีดวัคซีนของสามีที่หมายเลขตรงกันในตอนนั้นตนมีเงินอยู่ติดตัว500บาทที่สามีให้ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวจึงไม่กล้าซื้อสลากจนหมดเพราะกลัวสามีต่อว่าโดยเงินที่ได้จะนำไปซื้อที่นาที่ไร่เพื่อทำมาหากินและเป็นทุนการศึกษาของลูกสาว2คนจากนั้นก็จะนำไปร่วมทำบุญกฐินสามัคคีที่วัดประจำหมู่บ้านขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ